เมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พันตำรวจโทกวิณวัชร์ อารยสุริวงศ์ รองผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี พร้อมพันตำรวจโทปิยพงษ์เอนสาร สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจท่องเที่ยวพัทยา พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี และตำรวจชุดสืบสวนท่องเที่ยวเมืองพัทยา พร้อมทั้งตำรวจชุดสืบสวนสภ.หนองปรือ และสืบสวนจังหวัดชลบุรี สนธิกำลังกว่า 30 นาย นำหมายค้นศาลจังหวัดพัทยา เลขที่คควาย 39/2568 เข้าทำการตรวจค้นบ้านเลขที่ 99/742 ถึง 743 ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ย่านซอยเขาตะโล หมู่ 10 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังได้รับร้องเรียนจากกลุ่มชาวบ้าน ว่ามีกลุ่มชาวจีนใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน ลักษณะผิดปกติ สงสัยว่าจะมีการลักลอบกระทำผิดกฎหมาย จากการเข้าปิดล้อมบ้านหลังดังกล่าว ซึ่งเป็นบ้านหรู มีเนื้อที่ 150 ตารางวา และมีรั้วล้อมรอบขอบชิด จากการเข้าตรวจสอบในเบื้องต้น พบกลุ่มชาวจีนทั้งชายและหญิงกำลังนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและมีโทรศัพท์มือถือวางเรียงรายไม่ต่ำกว่า 20 เครื่อง ตำรวจจึงแสดงหมายค้นและเข้าทำการตรวจสอบอย่างละเอียด โดยทำการตรวจยึดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้จำนวน 3 เครื่อง และโทรศัพท์มือถือ 29 เครื่อง พร้อมทำการสอบปากคำกลุ่มชาวจีน ซึ่งนั่งอยู่ภายในบ้าน เป็นผู้หญิง 1 คน ถือวีซ่านักท่องเที่ยว และผู้ชาย 4 คน ถือวีซ่านักเรียน จากการตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียด พบว่ากลุ่มชาวจีนดังกล่าว เป็นลักษณะทำหน้าที่เป็นแอดมิน คอยรับโอนเงินให้กับกลุ่มชาวจีน ให้เข้ามาเล่นเกมเสี่ยงโชค ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สร้างขึ้นมาเฉพาะตัว คล้ายกับการเล่นพนันเกมสล็อต พนันออนไลน์ ซึ่งชาวจีนกลุ่มนี้จะมีหน้าที่รับโอนเงิน และตอบข้อความในแอปพลิเคชัน WeChat แล้วให้นักเสี่ยงโชคเข้าไปเล่นเกม ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีเงินหมุนเวียนต่อวันจำนวนหลายหมื่นหยวน หรือราวๆ 100,000 บาทต่อวัน โดยกลุ่มชาวจีนจะได้รับค่าตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์ จากยอดเงินที่โอนเข้าไปเล่นเกม นอกจากนี้จากแนวทางการสืบสวนยังพบตัวการใหญ่ซึ่งเป็นผู้ควบคุมโปรแกรมอยู่ในประเทศจีน โดยกลุ่มชาวจีนกลุ่มนี้มีหน้าที่เป็นแอดมินตอบลูกค้า และคอยรับการโอนเงิน ซึ่งตำรวจอยู่ในระหว่างการสืบสวนขยายผล เนื่องจากโปรแกรมดังกล่าวเข้าข่ายเป็นการเล่นพนันออนไลน์ โดยการเข้าจับกุมในครั้งนี้ สืบเนื่องมาจากตำรวจชุดสืบสวน พบว่ามีกลุ่มชาวจีนมาเช่าและมีการใช้ไฟฟ้าที่แพงผิดปกติ รวมถึงชาวบ้านในละแวกดังกล่าว ให้ข้อมูลว่าบ้านหลังดังกล่าว มีชาวจีนเข้าออกเป็นประจำ แต่ส่วนใหญ่จะเก็บตัวอยู่ในบ้าน ไม่ออกมาให้คนในหมู่บ้านได้เห็น จึงตัดสินใจเข้าทำการตรวจค้นดังกล่าว
ไม่ เกี่ยวกับการเข้าตรวจค้นครั้งนี้สืบเนื่องจากอะไร
ก็เราได้รับแจ้งจากสายลับมาครับว่าบ้านหลังนี้เหมือนกับมีพฤติการน่าสงสัยนะครับ ก็คือมีคนจีนเข้ามาอยู่นะครับผลัดเปลี่ยนกันเข้ามา แล้วก็เหมือนกับไม่ค่อยออกจากบ้าน แล้วก็พอเช็คน้ำไฟปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ามันผิดปกติเรื่องของการใช้ไฟเป็นหมื่นต่อเดือนอย่างเงี้ยครับมันก็ผิดสังเกตคนไม่ค่อยออกจากบ้าน แล้วก็ ใช้น้ำไฟเยอะนะครับ เปิดแอร์ตลอดทั้งวันนี่ครับก็คือเหมือนกับพฤติการที่เคยจับกันมาครับก็เหมือนกับจะเป็นกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราสงสัยแล้วก็เลยไปขอหมายค้นจากศาลครับ แล้วก็เข้าค้นบ้านหลังนี้
เบื้องต้นเราเจอหลักฐานอะไรบ้าง
เราเบื้องต้นก็จะมี โทรศัพท์นะครับ19ป่ะ29ใช่ไหม 29 เครื่องนะครับ
29 เครื่อง
แล้วก็มีโน้ตบุ๊กครับอีก 3 ตัว
เจอชาวต่างชาติกี่คนครับต่างชาติ
สัญชาติจีน5คนครับ
5 คน
ใช่ครับเป็นชาย4หญิง1นะครับ
แล้วเกี่ยวกับการกระทำผิดที่เขาเกี่ยวกับพวกอะไรครับที่ว่า
ดำเนินการ
เบื้องต้นที่ตรวจพบนะครับก็